สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกครั้งนะคะ เมนูวันนี้ก็คือนมเย็นถุงกระดาษค่ะสำหรับราคาขายนะคะเพื่อนๆป้าขายอยู่ที่ สามสิบ บาท ซึ่งต้นทุนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาทนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รวมค่าที่ค่าน้ำค่าไฟค่าแรงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ สำหรับที่ป้าขายอยู่นะคะ ถ้าเป็นสูตรที่ไม่มีนมเนี่ย ป้าจะขาย ยี่สิบห้า บาทนะ ถ้าสูตรไหนมีนมป้าก็จะขาย สามสิบ บาทค่ะ อ่า เราใส่น้ำแดงเฮลบูบอยค่ะ ที่ หกสิบ มิลลิลิตร ต่อมาเป็นน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ หวานมากหวานน้อย เพื่อนๆลดเพิ่มปริมาณนมข้นหวานลงได้นะคะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราชงง่ายนะคะ เพื่อนๆ สำหรับเมนู นมเย็นนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำแข็งกันค่ะ ใช้ถุงเย็นนะคะ ขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด ค่ะ ใส่ถุงให้เกือบ เกือบเต็มนะคะ แต่ไม่เต็มนะคะ เพื่อนเลยครึ่งมาหน่อยหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเทนมเย็นลงไปเลย จากนั้นเราโรยนมข้นจืดนะคะ โรยไปสัก สามสี่ รอบค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องมัดถุงให้โป่งๆพองๆนะคะเพื่อนๆ เวลาลูกค้าเจาะก็จะเจาะได้ง่ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ นมเย็นถุงกระดาษ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ